สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้นะคะเมย์มีรถกระบะสามรุ่นสามยี่ห้อเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถบ้านสวยๆสภาพดีๆนะคะ เข้ามาที่นี่ได้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ อยากหารถกระบะผ่อนนะคะ ประมาณ สามพัน สี่พัน นะคะ วันนี้นะคะ เราจัดพิเศษให้เลยเนาะก่อนจะไปดูรถกันนะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์แรกเลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอส ไอ สอง สินชัยสองนะคะ สาขาขอนแก่นของเรานี่เองเนาะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ของเราเข้ามาก็ได้นะคะ ทัก ไลน์ แอดของเราเข้ามาก็ได้เลยนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ ฝากเบอร์ตามด้วยชื่อแจ้งมาทาง inbox ได้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนอยู่อยากได้อยากผ่อนกันเท่าไหร่เนาะ แจ้งมาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะสำหรับรถคันแรกของเราวันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Triton นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาเราจัดให้พิเศษเลยนะคะสำหรับใครสนใจหารถกระบะผ่อนถูกๆนะคะ ผ่อนสบายยาวๆนะคะ ผ่อนสบายๆผ่อนยาวๆ แล้วก็สภาพการใช้งานก็บอกเลยนะคะ คุ้มค่าจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ได้ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้บอกเลยสวยมากนะคะ ครบคันครบชุดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เครื่องช่วงล่างนะคะ ตัวนี้ใช้สองระบบเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ได้สองระบบเลยเบนซินนะคะ ติดแก๊สนะคะ ตัวนี้ใช้ระบบแก๊ส ซี เอ็น จี นะคะสำหรับตัวนี้ระบบแก๊สใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ระบบเครื่องเบนซินก็ปกตินะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ดีมาก เครื่องเสียงเงียบมาก เสียงดังเครื่องดีมากเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแคปนะคะสำหรับใครสนใจเป็น Mitsubishi Triton ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ค่ะ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี เบนซินสลับแก๊สนั่นเองนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ สามพันหกร้อย กว่าบาทนะคะ ใครสนใจก็แคปรูปแคปหน้าจอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ได้สองระบบกันเลยทีเดียวนะคะ สภาพการใช้งานนะคะ ตัวนี้เราบอกเลยคุ้มค่ามากๆ สภาพยังดีๆเดิมๆ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ใครสนใจก็แคปรูปทัก inbox เข้ามาหาแอดมินเราได้เลยนะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ สามพันหกร้อย กว่าบาทนะคะสำหรับตัวนี้เราไปดูคันที่สองนะคะสำหรับคันที่สองเป็นนิสสันนาวาร่านะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ เป็นเกียร์ manual ค่ะ ปี สองพันสิบสาม ปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ตัวนี้ผ่อน หก ปีอยู่ที่ หกพันสองร้อย หรือว่าอยากผ่อนถูกกว่านี้นะคะ ผ่อนยาวได้อีกนะคะ แปดสิบสี่ งวดนะคะ อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย กว่าบาทนะคะสำหรับตัวนี้สวยมากเปิดแคปได้นะคะ ตัวนี้เปิดแคปได้ด้วยเนาะสำหรับใครสนใจมองหารถกระบะแคปนะคะ ผ่อน สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะคะ วันนี้นะคะ ลดพิเศษกันจริงๆเนาะ สำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ ย้ำอีกทีเนาะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ ปี สองพันสิบสาม ปี สอง ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวด ที่สำคัญผ่อนถูกด้วยนะคะ อยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเองนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ สภาพนะคะ เราบอกเลยเครื่องยนต์เครื่องช่วงล่างแน่นมากนะคะ อะไหล่เดิมเลยนะคะสำหรับใครสนใจตัวนี้นะคะ วิทยุ เอ็ม พี สาม อะไรได้หมดเลยนะคะ แอร์วิทยุเครื่องเสียงพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้เปิดแคปได้ด้วย สภาพเบาะภายในนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีทูโทนนะคะ ตัวนี้สวยมาก สภาพยังดีๆอยู่เลยนะคะสำหรับสภาพเบาะของเราเนาะ ดูได้เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ใครสนใจก็แคปรูป แคป แอดมินเราได้เลยนะคะ ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวดอีกด้วยนะคะ ผ่อนถูกผ่อนยาวนะคะ ที่นี่เลยนะคะ ตัวนี้ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวดและถูกด้วยนะคะสำหรับใครสนใจอยากหารถกระบะผ่อน สามพัน สี่พัน นะคะสำหรับคันที่สามนะคะ เป็น Ford Ranger นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ซีซี นะคะสำหรับตัวนี้ Ford Ranger ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันสอง เป็นเกียร์แมนนวลค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้จะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ค่างวดจะขยับขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่ารถปีใหม่ด้วย สภาพยังเดิมๆเลยนะคะ สภาพใหม่มาก และที่สำคัญไม่วิ่งมาแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะสำหรับตัวนี้ไม่แท้ไม่เดิมจากศูนย์เลยนะคะ สภาพเยี่ยมมากนะคะ อะไหล่แท้อะไหล่เดิมทุกจุดว่าได้นะคะ ตัวนี้สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยเนาะสำหรับใครสนใจนะคะ เป็น Ford Ranger ตัวนี้ค่างวดก็ขยับขึ้นมานิดนึงจาก ห้าพัน นะคะ ก็ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะสำหรับใครสนใจเป็น Ford Ranger ผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะคะ ตัวนี้นะคะภายในนะคะเป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่สีดำ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพเบาะสภาพเครื่องยนต์เครื่องช่วงล่างอะไรนะคะ รับประกัน เลยแน่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับภายในรถนะคะ ตัวนี้ ไม่วิ่งมา แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรค่ะ นี่เลยนะคะ เปิดแคปได้ สภาพภายในนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอ็ม พี สาม อะไรได้หมดเลยนะคะ ใครสนใจก็แคปรูปแคปหน้าจอเลยนะคะ เป็น Ford Ranger คันนี้ค่ะ ค่างวดอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเองนะคะ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนยาวได้เลยนะคะ ใครสนใจก็แคปรูปแคปหน้าจอเลยนะคะ สำหรับ สาม คันนี้ใครสนใจคันไหนรุ่นไหนก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยเนาะ สนใจแบบไหนรุ่นไหนกันอยู่นะคะ วันนี้จัดให้เลยราคาผ่อนสบายๆกันไปเลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ที่เมย์แจ้งไปนะคะ วิ่งอยู่บนหน้าจอเลยนะคะ อยากหารถแบบไหนรุ่นไหนอยากดาวอยากผ่อนกันเท่าไหร่นะคะ แจ้งมาทาง inbox ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเป็นวันพรุ่งนี้เนาะเมย์จะมีรถอะไรมาฝากกันก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ